โอ้โหนี่ครับหัวยาวเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้แปลกมากเลยครับเป็นสีเหลืองนะครับคันนี้ เนี่ยขับมาครับไม่ไกลครับ เนี่ยขาหา โอ้สภาพดีเลยครับยืนทรงสวยเลยคันนี้ เนี่ย อ่ะ ขับมาครับ เนี่ยปะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับว่ารถคันนี้มัน เครื่องตัวไหนนะครับโอ้โหเสียงเครื่องนิ่มมากเลยนะฮะ โอ้น่าจะเป็นรถ วิ่ง อะไรล่ะเนี่ย ของชำมะเนี่ย โอ้เสียงนิ่มมากเลย มาครับผมทีนี้มาดูกันชัดๆนะฮะ รถหกล้อหัวยาวครับ หกล้อหัวยาว นี่ฮะโอ้เสียดายครับยืนทรงดีนะฮะแต่ หกล้อนี่จะเริ่มฝืดๆหน่อยครับงานอ้อยไม่ค่อยมีนะฮะ ส่วนมากก็ วิ่งอ้อยวิ่งเข็นมันนะครับไม่ค่อยได้วิ่ง ใช้งานแบบ ยังไงล่ะ หางานยากครับหกล้อนะ ไปต่อยากถ้าเป็นรถ สิบล้อนี่จะไปต่อง่ายนะครับ จะขายง่ายกว่านะฮะตัวนี้ นี่ฮะ ออกเป็นสีครีมนะครับ รถคันนี้น่าจะเป็นรถแบบพวก เข็น พวกสห อะไรล่ะ วิ่ง ของชำนะครับวิ่งกล่องพวกของชำนะครับ ทุกวันนี้เขาก็ยังเห็นวิ่งอยู่นะฮะรถพวกนี้นะ นี่ฮะโอ้โหโดนแดด อย่างเงาเลยครับ นะอย่างสวยครับ นี่ฮะ มีแต่งไฟประดับด้วย อันนี้ ยืนทรงดีครับไม่บิดไม่เบี้ยวครับ เนี่ย โล่มีโล่ด้วยครับนี่ฮะ น่าจะวิ่งพวกนี้นะครับพวกร้านค้านะครับนี่ฮะร้านค้าขายส่งไปอย่างนั้นนะฮะ นี่ฮะ เดิมครับเฟืองท้ายเป็นของ Tx ครับ เดิมๆยางหลังไม่ค่อยสวยแล้วครับ แต่รถพวกนี้มันจะคัดซีพวกคัดซีเนี่ยโอ้โหจะสวยนะครับ นี่ฮะ พวกคัดซีครับ สวยเลย น้ำอะไร วิวออกมาครับ เนี่ย น้ำอะไรเยิ้มออกมาครับเนี่ยน้ำมันเครื่องวะ เนี่ยเต็มเลยตอนวิ่งมา สวยๆเลยครับโอ้โหยังไม่มีเยิ้มเลยเฟืองท้าย ถ้าเป็นสิบล้อโอ้ยสภาพนี้ขายง่ายครับ คนยังเอาไปนิยมทำเป็น เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวอยู่นะครับหัวยาว เนี่ยบรรทุกอ้อยครับลักษณะนี้จอดนานแล้ว เนี่ยจอดตากฝนน่าจะ ปีหนึ่งแล้วมั้งครับเนี่ยนะ พื้นก็เริ่มไปแล้ว ถ้าบรรทุกอ้อยมันจะโกงๆหน่อยนะฮะกระบะ เนี่ยโอ้ มองไม่ทะลุเลย เนี่ย ไฟท้ายใหม่ๆเลย ยางไม่ค่อยสวยครับยางหลัง หม้อลมเบรกใหม่ครับ เงาเงาเลยหม้อลมเบรก ฝาถังน้ำมันครับมีล็อกน้ำไว้ด้วยนี่ฮะ เงาเงาเลยครับ หม้อลมเบรกของไต้หวันนะครับเนี่ย ไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะครับ คันหน้าเป็นคันหน้าหัวยาวเหมือนเดิมครับ Tx นะยังไม่มี ยังไม่เปลี่ยนเป็นคันหน้ากว้างครับพวงมาลัยก็เป็นธรรมดาครับ เนี่ยโอ้สมบูรณ์เลยครับ สมบูรณ์ น่าจะแต่งพอสมควรนะครับรักรถอยู่นะฮะ <laughs> แต่ งานมันยังไม่มีแล้วครับช่วงนี้ ภายในหัวเก๋งครับดูครับคันเกียร์ยังเดิมๆครับ นี่ฮะไม้หัวยาวอย่าง หนาเลยครับ โอเคครับใครยัง เอาไป ทำเป็น อยากใช้งานประโยชน์ได้ก็ลองมาดูครับเกียร์เดิมๆครับ Tx Tx ไม่ต้องมุดเยอะครับ <laughs> เดี๋ยวเห็นชัดๆเลย นี่ฮะ ทะเบียนมีนะครับทะเบียนขาดปีนึงนะครับแต่แจ้งก่อนนะครับเครื่อง ไม่ตรงกับหน้าเล่มนะครับเปลี่ยนเครื่องมา เออหูย เปลี่ยนเครื่องมาครับ แล้วก็ ไม่ได้แจ้งลงเล่มนะครับแต่ไม่มีเอกสารนะ โอ้โห ดูครับหัวยาว ภาพ ยังเปิดยังล็อกได้อะ เนี่ย ล้วงมาตรงนี้แล้วก็ดึงล็อกตรงนี้นะครับตรงนี้จะเนี่ยทำงาน ถือว่าโอเคครับล็อกได้ หก บี บี คอสั้นครับเนี่ย ปั๊มสั้นครับหมายเลขไม่ตรง แต่ถ้าใครจะขอมันขอไม่ได้นะครับ ทำใบยินวอยบอกออกใบยินวอยให้หน่อยเนี่ยออกไม่ได้ครับ โอนไม่ได้ครับ โอเคเลยครับ ยางหน้าสวยอยู่ คู่หน้า ยางดอกยางเยอะๆเลย นี่ฮะ วิ่งมาครับ วิ่งมาจากร้อยเอ็ดเลย เนี่ยมาใครจะหาไป วิ่งนะครับใครมีงานก็ลองมาดูครับ นี่ฮะเดิมเกือบทั้งคันนะฮะมีเครื่องนะครับที่ยังไม่เดิมนะครับ ปกติเครื่องมันก็ เป็น Tx นะครับ ตอนนี้ ลองมาดูครับรถใช้งานได้ครับ ถือว่าสวยไหมมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ นี่ฮะ ชนแบบไม่ยุบเลย <laughs> โดดเหล็กทะลุออกมาเลย ไม่เป็นไรครับ ซื้อตาไฟมาใส่ใหม่วิ่งได้เหมือนเดิม นะฮะเคาะเคาะหน่อย น่าจะชนมา มาครับผม ใครอยากได้ครับหัวยาว Tx ถูกๆครับตัวนี้น่าจะอยู่ราวๆแสนต้นๆนะครับ ประมาณนี้ครับ มาช่วงนี้ก็รถเข้าเยอะหน่อยครับรถรถรถเข้าเยอะเลยนะฮะ ข้างหลังก็ เริ่มทยอยเอามาตัดนะครับคันไหนที่ เริ่มตัดก็เริ่มทยอยนะครับนี่ฮะข้างนี้ก็มีอยู่ห้าคันครับ ฝั่งนี้ เข้ามาโอ้ เนี่ยไฟยังสวยๆอยู่ ถือว่ายืนทรงดีครับคันนี้ มาครับผม ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ มีอัปเดตรถเข้าใหม่ครับรถ เจ้าคุณปู่ นานๆมาทีครับเพราะว่าราคามันตกเหลือเกินครับช่วงนี้ สภาพนี้ปี สองปีที่แล้วโอ้โหแสนหกนี้วิ่งกัน แย่งกันเลยนะครับสภาพนี้วิ่งได้เขาไปหาเข็นอ้อย นะฮะแต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มไม่มี งานแล้วครับหัวยาว ไปครับผมเลิกงานแล้วครับ ห้าโมงครับเขาเริ่มไปแล้วรถก็เริ่มออกมาทยอยตัดกัน นะฮะ โอ้ลืมไปครับ พอดี มันมี คนมาคอมเมนต์นะครับว่าให้พูดภาษา ลาวนะครับ <laughs> ลืมว่าจะพูดภาษาลาวให้ฟัง มันก็ลาวไม่ตรงนะครับผม เดี๋ยวเว้าย่อเดี๋ยวเว้าเล่าครับมันผสมประสานกันเดี๋ยวฟังบ่รู้เรื่องนะครับ มันอาจจะ เนี่ยโรงเรียนเพชรผ่องพันธ์ยังอยู่ครับใครหาอยู่ก็ลองเข้ามาดูครับโรงเรียนเพชรผ่องพันธ์นะฮะ เนี่ยใครที่ถามหากันเยอะๆนะฮะรถมินิบัสพร้อมใช้งานเลย แต่ยืนทรงสวยนะครับแต่ก็มีสีแตกมีอะไรบ้างนิดหน่อยครับเป็นธรรมดาครับรถ หลายปีแล้ว นี่ฮะ
เป็นจะไหนตนมอไซค์วะ
ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ